เห็น
ข้างบนข้างบนเนาะ เออมา
รดน้ำบ่อยไหมคะเนี่ย
ไม่ต้อง
รักษาอุณหภูมิอย่างเดียว
เหรอ
รักษาอุณหภูมิ
แล้วที่เป็นชื้นๆจาก
สีฟ้านี่มันเป็นเจ้ายางเป็นตัว
เดี๋ยวพี่สดยังให้ข้อมูลนะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็สัมภาษณ์
มันจะมีป้าดำมี มันเยอะ
ตกต่อรอบเนี่ยในโรงเรือนเนี่ยเก็บครั้งนึงได้ประมาณกี่
อย่างนี้
ไอ้ตาโน่นเนี่ยตรงใต้แขวง
จับเท่าไหร่ โอ้เดินยาวนี่เลยนะ
เห็นว่าตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำราคายางราคาปาล์มเนี่ยมันตกต่ำเหลือเกินครับ เราคิดหาวิธีการในเมื่อเรามีตังรัฐบาลสนับสนุน เราก็ คิดเป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรของตำบลบ้านยาง เลยคิดเป็นโครงการเพาะเห็ดฟางในโรงเรือน ในที่สุดก็ผลสำเร็จ นะครับก็ ในการสร้างโรงเรือนหรือว่าการจ้างงานของรัฐบาล เพราะมันเป็น คล้ายกับ รัฐบาลสนับสนุนแล้วก็จ้างงานมาด้วย จ้างงานให้เราทำให้เรามีรายได้ แล้วก็ มันเป็นอาชีพเสริมที่มาถูกทาง ผมว่านะมันเพราะตอนนี้ถ้าไปเทียบกับราคายาง4 โล 100กับ เห็ดตอนนี้กิโลละ มาณที่ตรงนี้หน้าที่โรงหน้าที่กลุ่มเนี่ยกิโลละ50 บาท แล้วก็ส่งไปที่กรุงเทพอย่างต่ำก็110นะครับมันมี หลังจากที่เราทำกองโรงเรือนกันมา ขายผลผลิตครั้งแรก ได้ ไป 70,000 กว่าบาท4โรงรวมแล้ว มาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์กัน กำไรเท่าไหร่มีที่นี้ทางกลุ่มก็ได้ตั้งกฎระเบียบเอาไว้ว่า 10% ของกำไรอยากไว้ที่กลุ่ม เพื่อจะเป็นทุนต่อยอดครั้งต่อไปในการที่ ส่งเสริมอาชีพ สมาชิกรายใหม่นะครับ แต่ทีนี้
เชิญ เชิญข้างหน้า อะไรนั่นน่ะคุณรสชาติที่เป็นอปมชร
ไอ้ล่าสุดเป็นแค่ผักบัวอะไรกินน้ำจิ้มก็นะรุ่นไปกินกดครับไงอย่างที่ผมเอาตั้งใจไว้
ถ้ามันดูแล ก็จะได้เยอะ